สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจษฎางชมกลาง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกร สอสงวนครับ
เราทั้งสองคนมาจากโรงเรียนสามโคกวันนี้เราจะมาร้องฉ่อยเกี่ยวกับเรื่องมารยาทครับเงงเงชาเอิงเอยวันนี้จะกล่าวเรื่องมารยาทควรปฏิบัตินะจงจำไว้ เห็นครูบาอาจารย์เขาเดินมา พวกเราเป็นนักศึกษาควรจะต้องไหว้ ไหว้ครูแล้วต้องไหว้ถูกพนมมือไว้ที่จมูกแล้วก็ก้มไหว้ ไหว้พระเขาไหว้กันอีกอย่างมันมีวิธีทางและของการไหว้ ไหว้พระพนมมือไว้ตรงคิ้ว ทำนิ้วให้ติดกันไว้ ทำมือเนี่ยเป็นรูปดอกบัวแล้วก็ก้มตัวเพื่อจะได้ไหว้ แต่ก่อนจะไหว้ครูทุกทีหยุดเดินยืนดีๆแล้วก็มีข้อห้ามอยู่หนึ่งประการทุกคนทุกท่านละจงจำไว้ ห้ามพูดเฮ้ยว่าคำหยาบถ้าใครเขาทราบแล้วเราจะเสียหายเด็กบางคนละนิสัยไม่ดีพอคุณครูใช้แล้วก็หนีหายหัวไปเป็นลูกสามโคกที่ดี เราควรต้องมีมารยาทรู้ไหม ลูกสามโคกมีเกียรติยศ ชื่อเสียงปรากฏดังไปไกล แต่งกายตามระเบียบโรงเรียนที่เขาเขียนบัญญัติไว้ ขอสรุป อุปโลกให้คนฟังให้มีโชคว่ามากมาย ถ้าโชคดีนะพี่น้องบุญเราเกี่ยวดองคงจะเจอกันใหม่เอชา เอชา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 น้อยแม่